สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างสื่อใบความรู้แบบ Interactive นะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับในที่นี้ผมได้ทำการออกแบบใบความรู้ขึ้นมาแบบนี้นะครับส่วนประกอบของต้นไม้นะครับจากนั้นก็จะมีการอธิบายในแต่ละส่วนนะครับทีนี้นะครับถ้าเราทำการนำเสนอข้อมูลนะครับโดยการคลิกไปที่รันสไลด์แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลจะถูกนำเสนอขึ้นมาในครั้งเดียวเลยนะครับซึ่งทำแบบนี้ถือว่านะครับยังไม่เป็นใบความรู้ที่มันเป็น Interactive นะฮะที่ถูกต้องนะครับจะต้องซ่อนทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ และเมื่อคุณครูหรือนักเรียนนะครับมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ให้มีความรู้นี้นะครับมันปรากฏออกมานะครับเมื่อคลิกที่ปุ่มนี้นะครับความรู้เรื่องลำต้นค่อยปรากฏออกมาอย่างเงี้ยนะครับถึงจะเป็น Interactive นะครับ และเราจะทำแบบนี้ทำยังไงใน PowerPoint มาดูขั้นตอนกันครับ เมื่อเราออกแบบเสร็จแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยผมจะมาเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับเปลี่ยนชื่อปุ่มนะครับตรงนี้นะครับแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชื่อกันนะครับ โดยการคลิกไปที่ปุ่มแรกครับ จากนั้นนะครับไปที่นะครับ เลือกนะครับตอนนี้อยู่ที่เมนูหน้าแรกอยู่นะครับ ผมอยู่ที่เมนูหน้าแรกและเราจะเห็นคำว่าเลือกเป็นรูปลูกศรอยู่ตรงนี้คลิกเลยครับ จากนั้นไปที่บานหน้าต่างส่วนที่เลือกครับคลิกครับ ทีนี้นะครับก็จะมีคำเขาเรียกเป็นชื่อต่างๆเยอะแยะเลยไม่ต้องไปสนใจสนใจเฉพาะตรงที่มันเป็นแถบสีส้มครับ เมื่อเราคลิกปุ่มนี้แถบสีส้มมันจะบอกว่านี่คือวัตถุที่เรากำลังคลิกอยู่นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกครับแล้วก็เปลี่ยนข้อความครับผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่าใบครับ ตรงกับคำนี้นะครับใบนะครับ เสร็จแล้วภาพถัดไปครับผมคลิกไปตรงคำว่าผลนะครับคลิกไปตรงคำว่าผลก็จะมีสีส้มเกิดขึ้นนะครับผมก็จะแก้คำนี้เป็นคำว่าผลครับ คลิกคำถัดไปครับผมก็จะแก้คำนี้เป็นคำว่าดอกนะครับ คลิกที่ปุ่มถัดไปนะครับก็จะแก้ข้อความนี้เป็นคำว่ารากครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือลำต้นครับเราก็แก้ตามนี้ครับ ลำต้น โอเคนะครับเมื่อเราเปลี่ยนชื่อแต่ละภาพนะครับตรงกับเรื่องราวที่เราจะนำเสนอแล้วนะครับตามนี้นะครับปิดไปก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการนำเสนอนะครับในแต่ละส่วนนะฮะวิธีการนะครับ มาเริ่มจากนะครับการคลิกไปที่เมนูภาพเคลื่อนไหวครับคลิกลงไปตรงนี้เลยครับ จากนั้นคลิกตรงนี้ครับบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวครับคลิกครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้จะยังไม่มีอะไรปรากฏนะครับ ผมจะทำการซ่อนทุกอย่างไว้ก่อนในครั้งแรกนะครับ โดยการคลิกนะครับไปที่กรอบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับการซ่อนทำยังไงนะครับ ก็มาที่นะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วผมก็จะมาที่หายไปครับ เปิดขึ้นมาทุกอย่างให้หายไปก่อนนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับคำว่าพร้อมก่อนหน้านี้หมายถึงเปิดสไลด์ขึ้นมาก็หายไปเลยอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คลิกนะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ หายไป พร้อมก่อนหน้านี้ทำแบบเดียวกันเลยทุกภาพเลยครับ คลิกภาพนี้ครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวหายไปนะครับ แล้วก็มากำหนดเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ ลำต้นเช่นเดียวกันครับ มาตรงเพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ หายไป เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ หายไปนะครับ แล้วก็พร้อมก่อนหน้านี้จะเห็นว่าทั้งหมด 5 ภาพนะครับ จะโดนคำสั่งเดียวกันคือหายไปพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันสไลด์ทดสอบครับ เมื่อรันสไลด์ทดสอบขึ้นมาครั้งแรก ทุกอย่างจะหายไปตามคำสั่งของเราเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ กดปุ่ม Escape กลับมา จากนั้นเราจะมากำหนดให้ปรากฏทีละส่วนทำยังไงนะครับ ผมจะให้ใบปรากฏก่อนนะครับ ผมก็คลิกไปที่ใบนะครับ จากนั้นนะครับมาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ และผมก็จะให้เลือนนะฮะ จะให้ปรากฏแบบเลือนแบบนี้ครับ พอปรากฏแบบเลือนเสร็จนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเป็นเมื่อคลิกครับ และนะครับให้มาคลิกตรง trigger ครับ trigger นะครับ เมื่อคลิกนะฮะ ตรงนี้เมื่อมีการคลิกปุ่มคำว่าใบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรากำหนดชื่อไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นครับ ว่าถ้าคลิกปุ่มนี้ชื่อว่าปุ่มใบนะครับ คลิกไปที่คำว่าใบครับ เพื่อให้ภาพนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ลองทดสอบง่ายๆ โดยการคลิกรันสไลด์อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นลองคลิกคำว่าใบครับ ตัวนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ กดปุ่ม ESC นะครับ Escape นะครับ เพื่อจะไปกำหนดปุ่มอื่นครับ ไปที่ลำต้นครับ มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ ผมจะให้ออกมาแบบเดียวกันก็คือเลื่อนนะครับ เสร็จแล้วมาที่ Trigger ครับ เมื่อคลิกตรงนี้ก็จะต้องเป็นลำต้นครับ ไปที่ผลครับ คลิกไปที่ผล เพิ่มภาพเคลื่อนไหวแบบเลือนครับ จากนั้นไปที่ Trigger เมื่อคลิกไปที่ผลนะฮะ เสร็จแล้วไปที่ดอกครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหว เลือน ไปที่ Trigger เมื่อคลิกดอกครับ และอันสุดท้ายครับ คลิกไปที่ราก เพิ่มภาพเคลื่อนไหว เลื่อน ไปที่ Trigger เมื่อคลิก ราก โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำหนดค่าเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวเรารันทดสอบก่อนนะครับ พอเรารันทดสอบสไลด์ขึ้นมานะครับ พอเราคลิกที่ใบนะครับ ใบก็จะปรากฏขึ้นมา คุณครูก็อธิบายนะครับ หรือนักเรียนก็ศึกษาได้เลยนะครับ คลิกไปที่ลำต้นครับ ลำต้นก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ใบจะยังไม่ปิดหรือว่าหายไปนะครับ ผลนะครับก็ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดอกก็ปรากฏขึ้นมา รากก็ปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้มันก็จะดูนะครับ เขาเรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าจะให้ดีก็คือถ้าคลิกใบนะครับลำต้นรากดอกผลจะต้องปิดนะครับ จะต้องซ่อนไว้ก่อนนะฮะถ้าคลิกที่ผลนะครับ ดอกรากลำต้นใบก็ต้องซ่อน ให้ปรากฏอย่างเดียวพอนะครับ ถึงจะเป็น Interactive ที่น่าสนใจนะครับ และจะทำแบบนี้ทำยังไงนะครับกดปุ่ม Escape ยกเลิกก่อนนะครับ ผมจะมากำหนดตัวแรกก่อนก็คือใบนะครับ เมื่อเราคลิกคำสั่งที่ใบนะครับลำต้นผลดอกรากจะต้องหายไปทำยังไงนะครับ ผมก็มาตรงลำต้นครับ เพื่อจะทำให้หายไปนะครับ คลิกไปที่ลำต้นนะครับ จากนั้นมาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วก็นะครับอยู่ที่เราจะหายไปแบบไหนนะครับ ผมจะหายไปแบบเลือนนะครับ คลิกครับเนี่ยจะหายไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจะสังเกตเห็นว่าจะมีรูปปุ่มคลิกแล้วก็นะครับสีส้มให้เรารู้ว่าตรงนี้เรากำลังกำหนดค่าให้กับลำต้นนะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกเมาส์แช่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากนะครับมาไว้ข้างล่างใบครับ แบบนี้นะครับ และเปลี่ยนจากเมื่อคลิกนะครับ เป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ หมายถึงว่าเมื่อมีการคลิกไปที่ใบนะครับลำต้นตรงนี้นะครับ ก็ให้มันหายไปพร้อมกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นทำแบบเดียวกันกับผลครับ คลิกไปที่ผล ไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ เลื่อนหายไปครับ แล้วก็ลากนะครับ สีส้มตรงนี้นะครับ มาไว้ตรงข้างล่างครับ เปลี่ยนจากเมื่อคลิกนะครับ เป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ ดอกครับ ไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ เลื่อนหายไป แล้วก็กดเมาส์แช่ไว้ลากลงมาข้างล่างนี้นะครับ อยู่ในกลุ่มใบนะครับ ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนจากเมื่อคลิกนะครับ เป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็รากครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหว หายไป แล้วก็ลากลงมาอยู่ในกลุ่มนี้ครับ เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ โอเคนะครับ นี่คือกลุ่มใบนะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมติว่ามีการคลิกดอกนะครับ ผลนะฮะลำต้นรากอะไรต่างๆนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คลิกใบทุกอย่างนี้จะต้องหายไปนะครับ คลิกใบแบบนี้เลยนะครับ จะต้องโชว์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ก็แสดงว่าอีก 4 อันก็ทำเหมือนกันเลยครับ เช่นนะครับ เราต้องการให้ลำต้นคงอยู่นะครับ ตอนที่เราคลิกลำต้นใบต้องหายไปก็คลิกไปที่ใบครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหว หายไปครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับลากไปไว้อยู่ข้างต่อจากลำต้นแล้วก็เปลี่ยนเหตุการณ์คือพร้อมก่อนหน้านี้ครับ ผลทำแบบเดิมครับ หายไปนะครับ เราก็ลากลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ค่อยมาเปลี่ยนพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ ดอกครับ หายไปนะครับ ลากลงมาครับ อยู่ในกลุ่มลำต้นนะครับ เปลี่ยนเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็รากครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวหายไป ย้ายลงมาครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของลำต้น ต่อไปในส่วนของผลนะครับ เวลาคลิกผลใบก็ต้องหายไปนะครับ เราก็มาคลิกที่ใบก่อนนะครับ หายไป ย้ายคำสั่งมาอยู่ข้างล่างผลครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับลำต้นนะครับ หายไปนะครับ หายไปเสร็จให้ย้ายก่อนครับ ย้ายเสร็จเปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ครับ คลิกไปที่ดอกครับ หายไปนะครับ แล้วก็ย้ายครับ เปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ครับ และอันสุดท้ายครับ ราก เพิ่มภาพเคลื่อนไหวหายไป ย้ายตำแหน่งครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ และอันสุดท้ายอ๋อยัง <laughs> ไม่ท้ายนะครับ ดอกนะครับ ถ้ามีการคลิกดอกนะครับ อะไรบ้างหายไปนะครับ ผลต้องหายไปนะครับ ผลหายไปนะครับ ย้ายนะครับ มาไว้ข้างล่างดอกครับ รากหายไปครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ย้ายนะครับ มาไว้ข้างล่างดอกนะครับ และอย่าลืมเปลี่ยนเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ จะต้องมีรูปเมาส์แค่อันเดียวนะครับ ใบก็ต้องหายไปครับ ใบก็ต้องหายไปนะครับ พอเลือกเสร็จให้ย้ายก่อนนะครับ ให้ย้ายก่อนย้าย แล้วก็เปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับลำต้นครับ ให้หายไปก่อน เสร็จแล้วค่อยย้ายครับทำทีละสเต็ปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ และอันสุดท้ายรากนะครับ ถ้าคลิกรากดอกก็ต้องหายไปครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วก็ย้ายครับ อยู่ข้างล่างเริ่มย้ายยากนิดนึงแล้วนะครับ ขยับเมาส์ยากนิดนึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็เมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับผล เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ หายไปนะครับ หายไปเสร็จลากลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ถ้ามันลากยากก็อาจจะ แบบนี้โอเคนะครับเปลี่ยนเป็นนะครับ พร้อมก่อนหน้านี้นะครับ ใบก็ต้องหายไปครับเพิ่มภาพเคลื่อนไหว หายไปนะครับ หายไปเสร็จให้ลากลงมาก่อนครับ ลากลงมาเสร็จแล้วเปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้และลำต้นครับภาพสุดท้ายครับเพิ่มภาพเคลื่อนไหวหายไป เสร็จแล้วก็นะครับย้ายครับ ย้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้ตรงนี้ครบสมบูรณ์แล้วทุกภาพแล้วนะครับ เราจะมารันทดสอบนะครับดูว่าใบความรู้แบบ Interactive ของเรานะครับ จะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนโดยการรันสไลด์ดูครับ ทีนี้คลิกตรงไหนก่อนก็ได้ครับเช่นถ้าคลิกดอกนะครับดอกก็ปรากฏนะครับถ้าคลิกลำต้นนะครับทุกอย่างหายไปนะครับ คลิกไปที่ผลนะครับก็จะแสดงข้อมูลแค่ชิ้นเดียวหรืออย่างเดียวครับ รากครับ ถูกต้องครับ ทุกอย่างนะฮะก็จะเป็นลักษณะ Interactive นะครับและคุณครูหรือนักเรียนก็สามารถที่จะใช้นะครับวิธีนี้ในการทำเป็นสื่อการสอนนะครับเพื่อจะอธิบายขยายความในแต่ละส่วนนะครับก็จะทำให้สื่อของเรามีความน่าสนใจนะครับเมื่อทำเสร็จนะครับคุณครูก็นะครับเซฟงานนะครับแล้วก็นำงานไปใช้ในการทำสอนหรือว่าทำเป็นสื่อนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ